จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 มีแนวโน้มมากขึ้น หลังเกิดการระบาดของสายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งติดต่อกันได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ก่อนๆ workpointTODAY รวบรวมข้อมูลลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์นี้ มาให้ทุกคนได้สังเกตอาการของตัวเองกันครับ สายพันธุ์โอไมครอน หรือโอมิครอน เพิ่งถูกพบไม่นานมานี้เองครับ ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ทำให้ข้อมูลในด้านต่างๆ อาจยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เนื่องจากมันแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มกลายเป็นสายพันธุ์หลัก แทนที่สายพันธุ์เก่าอย่างเดลต้า เราจึงต้องหมั่นสังเกตอาการตัวเองกันให้มากขึ้นครับ จากข้อมูลที่มีอยู่ องค์การอนามัยโลกชี้ว่าอาการของผู้ติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน ไม่ค่อยแตกต่างจากการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ก่อนๆ คือจะมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก เป็นต้น ขณะที่ข้อมูลของกรมการแพทย์จากผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนในไทย 100 รายแรก พบว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการ แต่ 41 รายที่ป่วยมีอาการดังนี้ครับ ไอ 54% เจ็บคอ 37% ไข้ 29% ปวดกล้ามเนื้อ 15% มีน้ำมูก 12% ปวดศีรษะ 10% หายใจลำบาก 5% ได้กลิ่นลดลง 2% นอกจากนั้น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ยังออกมาเตือนให้สังเกตอาการว่าเสี่ยงโอไมครอนหรือไม่ ดังนี้ แรกเริ่มจะมีน้ำมูก จาม ปวดหัว ต่อมาจะมีอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เจ็บคอ และบางคนจะมีเหงื่อออกตอนกลางคืน โดยหากมีอาการเหล่านี้ หรือไปพื้นที่เสี่ยงมา ควรตรวจหาเชื้อแบบ ATK หรือ RT-PCR และแม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบ ก็ไม่ควรประมาท และหากมีอาการไม่ดีขึ้น ให้รีบไปพบแพทย์ครับ องค์การอนามัยโลกยังย้ำว่าโควิด-19 ทุกสายพันธุ์ รวมทั้งสายพันธุ์โอไมครอน อาจทำให้เสียชีวิตได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง ดังนั้นการป้องกันและฉีดวัคซีนจึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยกรมควบคุมโรคขอให้ประชาชนไปรับการฉีดวัคซีน ส่วนคนที่ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มไปแล้ว ตั้งแต่ก่อนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ให้ไปรับเข็ม booster dose เพื่อรองรับการระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนด้วย แต่ก็เริ่มมีข่าวดีขึ้นมาบ้างแล้วครับ เมื่อองค์การอนามัยโลกเริ่มได้รับงานวิจัยที่ชี้ว่าเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจส่วนบน คือบริเวณจมูก ลำคอ และหลอดลม นี่ทำให้ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนอาจมีอาการรุนแรงน้อยกว่า เมื่อเทียบกับการติดเชื้อสายพันธุ์เก่าที่ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ซึ่งทำให้เกิดปอดอักเสบ สำหรับการป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอน ก็ใช้แนวทางเดียวกับการป้องกันเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นๆเลยครับ เช่น การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing หลีกเลี่ยงการไปในที่ที่คนเยอะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ รวมถึงปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค สำหรับหน้ากากอนามัยนั้นสามารถใช้ได้ทั้งหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หรือแบบ N95 ส่วนหน้ากากผ้ากรมควบคุมโรคแนะนำว่าควรเป็นผ้าฝ้ายมัสลินแบบ 2 ชั้น ที่สำคัญคือต้องสวมให้ถูกวิธี โดยการคลุมทั้งจมูกและปาก และให้กระชับใบหน้ามากที่สุดด้วยนะครับ workpoint today ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะครับ นอกจากคลิปนี้สามารถดูคู่มือการรับมือโควิด-19 ในด้านต่างๆ ได้จาก playlist นี้ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ จาก workpoint today ครับ